ครับก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ วันนี้นะครับก็มานั่งซุ่มอยู่ ที่หมายเดิมนะ แต่วันนี้สภาพอากาศก็ มีลมนิดๆครับแล้วก็ น้ำขุ่นนะครับ เนื่องจาก 2-3 วันที่ผ่านมาฝนตกนะฮะ ครับเดี๋ยวไปดูสภาพหมายฮะ นี่ครับ สภาพหมายหลังจากฝนตกนะฝนกระหน่ำมา2 วัน 3 วันติดนะ น้ำก็ขุ่นๆแดงๆอย่างเงี้ยนะ ครับ มีทั้งสวะทั้งอะไรมาก็ เป็นหมายให้ปลาอย่างดีเลยฮะ โอเคครับเดี๋ยวลองไปลุ้นด้วยกันครับว่าจะมีปลาขึ้นให้เรายิงไหมนะครับ ติดตามชมด้วยกันครับ นี่ครับลอยมา ปลาดุกนะ โดนไหม โดนไหมครับ โอ้ไม่โดน ไม่โดนครับ พลาดครับพลาดเอาใหม่ครับเอาใหม่ ดำๆโดนไหม ไม่โดนนะ